สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศรลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันเสาร์ มาดูกันครับ คนเกิดวันเสาร์เดือนกุมภาพันธ์ 2564 ดวงของคุณจะเป็นยังไง นะครับ เริ่มตั้งแต่ เรื่องทั่วไปนะครับ โดยทั่วไป เจอใบแบบนี้ครับ คนเกิดวันเสาร์หูผึ่งเลยนะครับ โดยทั่วไปน่าจะเกี่ยวข้องกับการออกไปฮะ การเดินหน้าออกไปจากจุดเดิมๆของคุณนะ อาจจะหมายถึงการเดินทาง การตัดสินใจที่จะเดินไปสู่เป้าหมาย คุณอาจจะมีเป้าหมายอะไรอยู่ ซึ่งเป็นเป้าหมายระยะไกล ข้างหน้าที่คุณ คิดมานานหรืออยากได้มานาน ถึงเวลาละที่คุณจะต้องตัดสินใจและเดินหน้าทำสิ่งนั้นนะครับ คุณมีโอกาสเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้นะครับ หรืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางออกจากที่เดิมๆ ไปในที่ใหม่ๆ ไปในที่ที่คุณ อาจจะทั้งจำเป็นและจะต้องไปก็ได้นะครับแต่ก็คงมีเรื่องเหล่านี้พัวพันกับคุณในเดือนหน้านะครับ ในเดือนกุมภา มาดูกันครับ แล้วมันจะเป็นอะไรบ้าง มาดูเรื่องการงานนะครับ คนเกิดวันเสาร์การงานของคุณ งานหนักหน่อยนะครับ คนเกิดวันเสาร์เตรียมเหน็ดเหนื่อยได้เลยนะครับ รู้ล่วงหน้าจะได้ปลุกปลอบให้กำลังใจตัวเองนะครับ เตรียมรับมือกับงานที่อาจจะเยอะหน่อย เป็นงานที่ คุณต้องแบกรับภาระเยอะทีเดียวนะ ใครก็อาจจะทำไม่ได้ นอกจากคุณคนเดียวประมาณนั้นนะ หรือ คุณเก่งอ่ะ คุณเก่งเขาก็เลยโยนงานเข้ามานะ อันนี้ปลอบใจตัวเอง ชมตัวเองครับ นะ เพื่อจะได้มีกำลังใจที่จะเตรียมรับมือมัน ทำได้ครับ ทำได้ แต่ถ้าจะดีกว่านั้น คุณลองมองหาใคร ถ้าคุณมีลูกน้อง หรือคุณมีใคร มีเพื่อนร่วมงาน แล้วคุณเดลิเกตงาน แบ่งงานออกไปได้บ้าง แบ่งภาระออกไปบ้างนะครับ พยายามอย่าแบกไว้คนเดียว จะดีที่สุด แต่แนวโน้มคุณต้องแบกในเดือนกุมภานะครับ โดยเฉพาะเรื่องงาน เหนื่อยหน่อย เหนื่อยหน่อยนะครับ เตือนตัวเอง แล้วก็ชมตัวเองเยอะๆ เราเก่ง เราเลยต้องทำเยอะๆนะครับ แล้วการเงินจะเป็นยังไงล่ะ การเงินของคนเกิดวันเสาร์ การเงิน ได้ไพ่ใบนี้ครับ เป็น6เหรียญ นะ ก็มองว่าเงินมันก็ไม่ได้แย่ ไม่ได้เลวร้ายแต่ก็ไม่ได้ดีเลิศนะครับเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังซะด้วยซ้ำไปนะครับ คุณอาจจะมีเหตุจะต้องเช่นเอาเงินไปทำบุญทำทาน นะอันนี้คือเรื่องดีทำงานการกุศลเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะคุณใจบุญคุณก็ได้บุญ บุญเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ทำแล้วนะครับไม่ต้องหวังว่ามันจะตามมาทีหลังหรืออะไรนะครับทำดีไม่ต้องหวังผลมากแต่อย่างน้อยบุญที่ได้คือความสุขใจในขณะที่ทำนั่นก็บุญแล้วครับเนาะความสุขเนี่ยสำคัญกว่าเงินนะผมว่านะครับเงินทองเป็นของนอกกายที่ใครๆก็อยากเอามาใส่ไว้ในกระเป๋าก็เท่านั้นเองนะครับ อีกอันนึงที่ต้องเตือนก็คือว่าอาจจะเป็นช่วงเดือนที่อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณนะโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะ ก็ balance ให้ดีแล้วกัน ให้แต่พอดีนะ ผู้ชายคนนี้ที่กำลังให้เงินเนี่ยเขาถือตาชั่งอยู่นะครับมันหมายความว่าไพ่เตือนว่า ให้ อย่างสมดุลให้อย่างพอเพียงหรือให้แบบให้แล้วคุณไม่ลำบากนะไม่ใช่เอาแต่ช่วยช่วยช่วยจนแล้วตัวคุณเองมาลำบากทีหลังอันนี้ไม่ควรนะครับ ให้ด้วยความเมตตาให้ด้วยความช่วยเหลือความจริงใจนะครับเท่าที่คุณทำได้และจำเป็น นะครับ หรือจะมองว่าถ้าเกิดคุณตัวเป็นตัวคุณเองนะครับเป็นเดือนที่คุณเดือดร้อนเรื่องเงินนะก็ยังดีว่าคุณจะมีโอกาสไปขอความช่วยเหลือเรื่องนี้จากคนอื่นได้นะครับไพ่ขึ้นมาประมาณนั้นว่าเป็นเดือนที่ เงินเนี่ยมันอาจจะรั่วไหลออกไปจากการไม่ทำบุญทำทานการไปช่วยเหลือ นะครับการมีคนมาขอความช่วยเหลือก็จะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเงินของคุณงั้นก็ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินให้ดีแล้วกันแล้วก็ให้ทานทำทานอะไรก็แต่พอดีอย่าทำเกินตัวนะครับ มาดูเรื่องของ ความรักนะครับความรักของคนเกิดวันเสาร์ ความรัก ความรักถือว่ามั่นคงนะ ความรักของคนเกิดวันเสาร์นะครับได้ไพ่ราชาเหรียญนะครับ ถ้ามองเป็นคนโสดนะจะเจอใครนะจะเจอป่าหรือเปล่า หรือเจอ เศรษฐินีนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะ ก็เป็นคนฐานะดีนะครับถ้าคุณโสดอยู่นะ เข้ามาในชีวิตคุณนะครับก็ลอง คบกันดูเกี่ยวข้องกันดูนะครับ จะเป็นคู่หรือไม่ก็อยู่ที่ว่าไปกันได้ไหมแต่แนวโน้มเขาจะเป็นคนมีฐานะ นะครับมีการเงินที่ดีเป็นคนขยันหาเงิน เพื่อเลี้ยงครอบครัวด้วยนะเป็น ผู้ชายในอุดมคติถ้าเป็นผู้ชายเนาะหรือผู้หญิงก็เรียกว่าเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองได้หาเงินเก่งประมาณนั้นนะครับหรือ ถ้าเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ ตามความหมายไพ่อันหนึ่งก็คือก็ชีวิตคู่ก็มีความมั่นคงนะมีความมั่งคั่งมีความ เรียกว่าสมบูรณ์พูนสุขเพียงแต่ว่า คู่ของคุณโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้ชายคุณผู้ชายเนี่ยเขาอาจจะมัวแต่ทำงานหาเงินนะ มัวแต่ทำงานหาเงินก็ไอความสัมพันธ์ที่มันใกล้ชิด อันอาจจะห่างๆกันหน่อยเพราะเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นนะครับแต่ถ้าเป็น คุณผู้หญิง ก็ อาจจะไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่ ก็คือดูเหมือนเป็นช่วงความรักที่เรียกว่า เรื่องเงินมาก่อน เดี๋ยวไอ้ความหวานแหววความโรแมนติกเนี่ยมันมาทีหลังนะแต่ทั้งคู่หรือความคิดแนวโน้มก็คือต้องการการสร้างความมั่นคง ให้กับครอบครัวมีความ มั่นคงแล้วก็ปลอดภัยมากกว่านะครับนั่นก็คือความรักของคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ไม่หวานแต่ก็มีความมั่นคงอยู่นะครับไม่ได้แย่นะครับถือเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งเลยด้วยซ้ำไปนะครับ การงานการเงินความรักสุขภาพของคนเกิดวันเสาร์เป็นยังไงบ้าง สุขภาพได้ไพ่ใบนี้นะครับ เป็น8ถ้วย ก็มันเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยมีความสุขนะอันนึงเลยก็อาจจะเป็นเรื่องของจิตใจมีความเศร้าหมองไม่สบายใจ ไม่รู้เครียดกับงานหรือเปล่านะครับแต่มันเป็นเรื่องของจิตใจ ที่มันได้อะไรไม่ได้อย่างใจ คุณอาจกำลังทำอะไรอยู่แล้วมันเป็นแนวโน้มของการเลิกกลางคัน ยกเลิกกลางคัน เพราะไม่มีความสุขไม่สบายใจที่อยากจะอยู่ต่อหรือจะทำต่อไปแล้วประมาณนั้นแต่พอเป็นเรื่องสุขภาพมันก็คงเป็นเรื่องของจิตใจที่มันอยู่ๆมันก็ท้อแท้แหละ จิตใจที่มัน มองว่าจิตตกได้ไหมก็ได้หรือหมดเรี่ยวหมดแรงนะอาจจะรู้สึก ร่างกายมันอ่อนแอ มันไม่มีแรง ที่จะทำอะไรต่อก็ระวังเรื่องพวกนี้อาจจะมาจากการทำงานหนักของคุณนะครับคุณอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอ เลยรู้สึกว่าระบบในร่างกายมันถอยหลังมันท้อแท้มันหมดแรง ก็ แบ่งเวลาให้ดีๆนะครับ พักผ่อนบ้างนะครับโดยเฉพาะเรื่องของจิตใจทำจิตใจให้มันมีความร่าเริงแจ่มใสหน่อยนะครับอาจจะ นั่งสมาธิช่วยได้ไหมเพื่อให้จิตมันสงบนะครับหรือหาอะไรที่มันหลุดออกจากงานบ้าง ไป ทำอะไรที่มันทำให้ชีวิตหรือจิตใจมันมีความแช่มชื่นขึ้นบ้างนะครับคุณอาจจะรู้สึกซีเรียส จริงเกินไปแล้วทำให้คุณรู้สึกแย่แล้วก็เลยส่งผลกับสุขภาพในช่วงเดือนกุมภาได้งั้นเตือนตัวเองนิดนึงนะครับ ระวังเรื่องของใจล้วนๆผมว่านะหลักๆแล้วก็ความเหน็ดเหนื่อยความล้าของร่างกายแต่อย่างอื่นผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายนะครับน่าจะมาเรื่องของใจล้วนๆนะครับซะส่วนใหญ่ มาดูว่าไพ่จะแนะนำอะไรคนเกิดวันเสาร์นะครับ ไพ่ดีนะครับไพ่แนะนำคนเกิดวันเสาร์ ขยันขันแข็งเข้าไว้นะครับ ทำงานของคุณ ทำสิ่งที่คุณทำได้ดีอยู่แล้วคือการงานนะครับ ความขยันของคุณการทำงานของคุณ หรือสนุกกับงานผมมองอย่างนี้ก็แล้วกันเพราะว่า ใบนี้มันใจมันไม่ไหวแล้วอะมันแย่มันอาจจะเริ่มไม่สนุก แล้วคุณก็เจอภาระงานที่หนักหนักนะ คุณต้องทำใจให้สนุกกับงานให้ได้ พูดเหมือนง่ายทำยากใช่ครับแต่ต้องทำนะครับต้องพยายามทำให้ได้ นะครับไพ่ใบนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ คนที่ทำงานตอกเหรียญอยู่เนี่ย หน้าตาเขามีความสุขนะเขาไม่ได้เคร่งเครียดอะไรเลย เขาเพลิดเพลินกับการทำงานของเขาคุณต้องทำให้ได้อย่างที่ไพ่แนะนำนะครับ มอง เปลี่ยนทัศนคติกับงานของคุณใหม่ นะครับ ในเมื่องานมันเยอะงานมันหนัก ทางเดียวที่คุณจะ เอาตัวรอดไปจากเดือนกุมภาได้อย่างสบายๆนะครับ สนุกกับมัน สนุกกับมันนี่คือเคล็ดลับอันหนึ่งที่ผมใช้กับตัวเอง เวลาเจออะไรหนักๆคิดเครียดครับยอมรับว่าหลายครั้งก็ระเบิด หลายครั้งก็ท้อแท้หลายครั้งก็หมดแรง แต่หลายครั้งเหมือนกันที่ผมก็ปลุกปลอบตัวเองด้วยกันเฮ้ยก็สนุกกับมันดิ สนุกกับมันเหมือนตอนนี้ผมกำลังคอแห้งมากเลยแต่ผมกำลังสนุกกับการไลฟ์ของผมนะครับผมก็อยากทำให้มันดีที่สุดเพื่อให้คนที่อุตส่าห์ดูผมเนี่ยมีความสุขแล้วก็ได้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ดูอยู่นะครับทำแบบนี้ครับสนุกกับงานไพ่กำลังแนะนำผมไม่ได้เป็นคนแนะนำนะผมแค่เอาประสบการณ์ของผมที่รู้สึกว่าสอดคล้องกับสิ่งที่ผมเห็นในไพ่ใบนี้มาเล่าให้คุณฟัง สนุกกับงานที่คุณทำเพลิดเพลินกับมัน แล้วคุณจะเวลาคนเราเนี่ยมันเพลิดเพลินเหมือนเด็กๆอะฮะ มันเล่นได้ทั้งวันมันเหนื่อยนะ ไม่ใช่เป็นไม่เหนื่อยแต่เพราะว่าเขาสนุกกับการเล่นของเขาเขาก็เลยลืมเหนื่อย เหมือนกัน นักกีฬาเห็นไหมฮะนักบอลที่โอ้โหมันวิ่งกันแบบ90นาทีเนี่ยวิ่งตลอดเนี่ย โคตรเหนื่อยเลยนะครับแต่ เขาเฮิกเหิมเขาสนุกเขาอยากจะชนะแต่เขาสนุกกับเกมที่เขาเล่นงั้นความสนุกมันจะกลบความเหนื่อยความล้าไปทั้งหมด ถ้าคุณทำได้อย่างไพ่แนะนำนะครับสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นความเศร้าหมองความจิตตกจะไม่เกิดขึ้น นะครับ การรับภาระขนาดนี้ ไม่ใช่ปัญหาของคุณเลยเพราะคุณสนุกกับมัน นะ การเงิน ถึงแม้มันไม่ได้ดีมากไม่ใช่เดือนที่จะดีมากแต่มันไม่ได้แย่คุณมีเงินเหลือพอที่จะช่วยเหลือคนอื่นด้วยซ้ำแนวโน้มนะ ผมว่าน้อยแหละที่บางคนอาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือคนอื่นแต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นลักษณะที่ไปช่วยคนอื่นนะคุณยังมีเงินเหลือไปช่วยคนไพ่เตือนว่าอย่าช่วยจนเกินเหตุและทำให้คุณตัวลำบากไปเองแล้วกันนะความรักคุณก็โอเคมีความมั่นคงนะเป็นเรื่องของใจ คุณหาความสนุกใส่ตัวคุณด้วยการทำงานนะครับสนุกกับงานเข้าไปแล้วคุณจะผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างมีความสุขแล้วก็โชคดีนะครับคนเกิดวันเสาร์